สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ สวัสดีตอนเช้าพี่น้องประชาชน ที่เคารพรัก ทุกท่านนะครับ ผมมีเรื่อง ที่จะแจ้งให้กับพี่น้องประชาชน ทั่วประเทศไทยได้ทราบนะครับ ว่าณบัดนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับ สังคมไทย ประเทศไทย ก็คือระบบยุติธรรม ที่มันบิดเบี้ยว ไม่ตรงไปไม่ตรงมานะครับ เป็นระบบยุติธรรม ที่ไม่เท่าเทียมกัน สำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งหมด66ล้านคน คำว่า คนจนต้องติดคุก คนไม่มีเส้นสายต้องติดคุก มันยังอยู่ใน ระบบสังคมไทยปัจจุบัน ผมว่าณปัจจุบันนี้มันถึงเวลาแล้วนะครับ ที่พวกเรา จะต้องรวมตัวกัน ทุกจังหวัด77จังหวัดนะครับ เพื่อทวงระบบยุติธรรมที่เท่าเทียมกันสำหรับประชาชนชาวไทยทุกคน ทุกหมู่เหล่า นั่นคือการปฏิรูป ระบบยุติธรรมทั้งระบบ ทั้งระบบงานสืบสวนสอบสวนพิสูจน์หลักฐาน ให้อัยการมีส่วนร่วมณปัจจุบัน อัยการ ศาลหรือผู้พิพากษา ยังเป็นระบบที่เชื่อถือได้ แต่ระบบยุติธรรมขั้นต้น มันมีสิ่งผิดปกติ หลายอย่างด้วยกัน ณ ปัจจุบันทีมงานของผมไม่ว่าจะเป็นทนายกฤษณะ ก็ถูก ประสานงาน ถูกติดสินบนนะครับ ให้ถอนตัวจากงานนี้ ให้ถอนตัวจากงานนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณอัจฉริยะ ก็ถูกข่มขู่ทุกรูปแบบ ให้ถอนตัวจากงานนี้ แม้ผมเอง ก็ถูกข่มขู่ ว่าจะดำเนินคดี ทั้งหมิ่นเจ้าพนักงานพรบคอมพิวเตอร์ หรือถอดถอนจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผมว่ากระบวนการดังกล่าว มันผิดปกติ ผิดปกติอย่างมากนะครับ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดมันก็ไม่มิดพี่น้องประชาชนทราบอยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะไม่ให้ขบวนการเหล่านี้ มาปิดบัง ความจริงที่พี่น้องประชาชนควรจะรับรู้ คดีนี้ไม่ใช่คดีของใครคนใดคนหนึ่ง คดีน้องแตงโมนี้เป็นคดีของคนไทยทุกคน ที่จับจ้องมองอยู่ ว่าระบบยุติธรรมของประเทศไทย จะให้ความยุติธรรม เธอหรือไม่ หรือจะตัดสินไปแบบข้างๆคูๆตามที่พยานหลักฐานมี ถ้าคดีนี้ ได้รับความยุติธรรม 100% นั่นหมายความว่าคดีอื่นๆในประเทศไทยจะมีการปรับเปลี่ยนกฎหมาย ทุกอย่าง ทำให้พี่น้องประชาชนคนจนคนลากยากคนไม่มีเส้นสายคนไม่มีเงิน ได้ระบบยุติธรรมที่ดีขึ้น ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราคือคนไทย เรามีศักดิ์ศรี เท่ากันทุกคน แม้ประเทศไทย จะมีคนหลายชนชั้นด้วยกัน ยากดีมีจนไม่เท่ากัน แต่ผมเชื่อมั่นว่า คนไทยต้องการระบบยุติธรรมที่มันค่อนข้างที่จะเท่าเทียมกัน เพราะเราฐานะไม่เท่าเทียมกัน แต่ขออย่างเดียวคือระบบยุติธรรมมันเท่าเทียมกัน ก็พอ เพราะฉะนั้น ผมจึงเรียนไปยังพี่น้องประชาชน ที่เคารพรักทุกคน ว่าพี่น้อง จะร่วมสู้ กับผมไหมนะครับจะร่วมสู้กับทีมของผมไหม ไม่ว่าจะเป็นทีมของทนายกฤษณะ ทีมทนายทีมของคุณอัจฉริยะ ทีมของทนายนกเขา ทีมของคุณรสนา เพราะฉะนั้นทีมของกรรมาธิการของวุฒิสภาพี่สมชายแสวงการแล้วก็คุณหมอพรทิพย์ ที่ยังสู้เรื่องนี้อยู่ เพราะฉะนั้น ผมจึงเรียนไปยังพี่น้องประชาชนที่เคารพ ให้ออกมา ร่วมกันสู้ เพื่อความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง สำหรับคนไทยทุกคน ถ้าเราปักหมุดความยุติธรรมสำหรับพี่น้องประชาชนได้ ผมเชื่อว่าจะมีสิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นในสิ่งที่ดีสำหรับสังคมไทย ผมถือว่าคดีน้องแตงโมเนี่ยเป็นคดีตัวอย่าง เป็นคดีตัวอย่าง ของการที่พวกเราร่วมกันต่อสู้ ฉะนั้นแล้ว ผมจึงเรียนไปยังพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกคน แม้การต่อสู้ครั้งนี้จะบาดเจ็บ พวกเราก็พร้อมสู้ สู้แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน แรงมาแรงไป ทนายคนไหนขัดขวางกระบวนการยุติธรรม 100% ผมเตรียมมอบให้ทีมงาน ไปร้องเรียนที่สภาทนายความเรื่องมรรยาททนายความ ใครก็ตามที่มาข่มขู่ประชาชน fake news นู่นเนี่ยนี่นู่นนี่นั่นทั้งที่เรายังไม่รู้เลยว่าอะไรจริงอะไรเท็จ พี่น้องประชาชนแต่ละจังหวัดฐานะประชาชนชาวไทย สามารถไปดำเนินคดีกับทนายคนนั้นได้ทั่วประเทศทุกสน.ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 392 ใครก็ตามที่ข่มขู่ประชาชน ไปดำเนินคดีมันทุกสน.ทั่วประเทศ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 392 คดีนี้มีอัตราโทษ ไม่เกิน1 เดือนจำคุกปรับไม่เกิน 10,000 บาท ถ้ามันโดนทั่วประเทศพันคดี ให้มันไปรับทราบข้อกล่าวหาทั่วประเทศพี่น้องประชาชนพร้อมไหม ไปที่สน.ใกล้บ้าน สน.ใกล้บ้าน พวกท่านนะครับ ติดปัญหาอะไรแจ้งที่ทีมงาน ทนายของพรรคไทยศรีวิไลได้ ใครขัดขวางคดีนี้ ถ้าเป็นมัญญาทนายความให้ร้องเรียนที่สภาทนายความทุกจังหวัดทั่วประเทศ ในข้อบังคับมัญญาทนายความมีหลายอย่างที่เขากำลังกระทำความผิด ถ้าเขาข่มขู่ประชาชน ที่ประชาชนออกมาแสดงความคิดเห็น ในการที่จะค้นหาความจริงตามข้อสันนิษฐาน แล้วเขาข่มขู่ว่า เขาจะแจ้งความเรา เราไม่ต้องรอให้เขาข่มขู่เราไปแจ้งความเขาทุกสน.ทั่วประเทศ ใกล้บ้าน เจ้าหน้าที่รัฐคนไหน ที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ พี่น้องประชาชนไปยื่นร้องได้ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดส่งถึงผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ตั้งกรรมการสอบวินัยนายตำรวจท่านนั้น เราไม่ต้องใช้เงินในการเดินทางเยอะนะครับ เราไม่ต้องใช้เงินในการเดินทางเยอะนะครับ ร้องเรียน ตำรวจทุกนาย ถ้าเขาทำดีขึ้นเราไม่ต้องร้องเรียนเขาถ้าเขาทำไม่ดีขึ้นร้องเรียนเขาทั่วประเทศ ร้องเรียนมี2ทาง1ทางวินัย2ทางอาญาร้องเรียนที่สำนักงานปปช. ทั่วประเทศ เรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ ซึ่งผู้ตรวจการแผ่นดินเขาก็แจ้งมาแล้ว ร้องเรียนที่สำนักงานปปช.ทุกจังหวัด ถ้าส่วนกลาง กรุงเทพนนทบุรีผมจัดการเอง กรุงเทพนนทบุรีผมจัดการเอง แล้วภายในสัปดาห์นี้ ใครที่อยู่ จังหวัดกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ผมจะแจ้งวันเวลา ที่ท่าเรือพิบูลสงคราม เรามาร่วมกันไว้อาลัย กับระบบยุติธรรม ในประเทศไทย เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ของคดี น้องแตงโมเป็นตัวอย่าง ภายในสัปดาห์นี้ เรามาร่วมกันแสดงพลัง มายืนสงบนิ่ง เพื่อส่งดวงจิต เพื่อให้น้องแตงโมมีพลังแล้วพวกเรามีพลังในการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย วันนี้วันที่10นะครับเป็นวันอาทิตย์ เดี๋ยวเราจะนัดแนะกันว่าจะดำเนินการช่วงสงกรานต์หรือจะดำเนินการช่วงหลังสงกรานต์ ซึ่งผม จะประสานกลุ่ม ของพี่นกเขา กลุ่มทุกกลุ่มที่เห็นว่าระบบยุติธรรมประเทศไทยต้องเปลี่ยนแปลง มาร่วมกันที่ท่าเรือพิบูลสงคราม น่าจะจุคนได้เกิน1,000 คน เอาให้มันเต็มไปหมด เรามาร่วมกันไว้อาลัย เราเพื่อผลักดันให้กระบวนการยุติธรรมนี้ เป็นจริง เรื่องนี้ไม่มีการเมือง มีเรื่องเดียวคือเรื่องระบบยุติธรรม แล้วในวันดังกล่าว ผมจะเตรียมทนาย รับเรื่องร้องเรียนของประชาชน ทุกประเภท แล้วใครที่อยู่ตามต่างจังหวัดที่ต้องการ มายืนสงบนิ่ง ที่ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด ให้แจ้งผมมา ทำเป็น center เราจะไว้อาลัย กับระบบยุติธรรม ในประเทศไทยเพื่อเราต้องการเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น ทุกจังหวัด เราจะมี center ของแต่ละจังหวัดที่ศาลากลางจังหวัด เรามาไว้อาลัยแบบสงบนิ่งในระยะเวลาแค่ไม่เกิน1 ชั่วโมง จบ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนทุกคน ผมในฐานะที่ประชาชนเลือกมาในฐานะผู้แทนราษฎรปัจจุบัน พร้อมจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ให้เป็นมรรคเป็นผล ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระบบยุติธรรมเพื่อคนไทยทุกคน แล้วผมจะแจ้งให้ทราบ ว่าวันไหน แล้วจะประกาศให้พี่น้องประชาชน ไปพร้อมกันในแต่ละจุด อาจจะมีการแสดงสัญลักษณ์ในการยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด เพื่อให้คดีน้องแตงโมและทุกคดีเกิดความเป็นธรรม โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องของทุกคน วันวอเวลานอ จะแจ้งให้ทราบ นะครับ เรื่องนี้คือเราสู้เพื่อตัวเราเองเพราะทุกคนเคยโดนกระบวนการยุติธรรม เคยโดนเป็นทั้งผู้ต้องหาผู้กล่าวหา แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง เราถูกเอารัดเอาเปรียบ มาแสดงพลังกันทุกจังหวัดทั่วประเทศ เป็นการแสดงสัญลักษณ์นะครับเพื่อการเปลี่ยนแปลง ของประเทศของเราเพื่อคนไทยทุกคน ขอบคุณครับ